สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราเพจขายกล้วยไม้ป่าเนาะ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิป แล้วก็กราบขอบพระคุณกำลังใจที่ส่งมาให้เราทางการกดไลค์นะครับผมกดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ยังไงรบกวนกดกระดิ่งด้วยนะครับผมกดกระดิ่งไว้เพื่อคลิปใหม่ๆที่มาจะได้แจ้งเตือนท่านเนาะ <coughs> วันนี้ผมพามาชมกล้วยไม้พวงหยก อันนี้ได้มาเยอะครับ ได้มาเยอะแล้วงานกอสวยๆทั้งนั้นเลย แต่เขาออกดอกไปแล้ว เขาออกดอกไปแล้ว เห็นไหมครับ พวงหยก เนี่ยดอกจะประมาณนี้ ออกดอกไปแล้วครับผมเอื้องพวงหยก แล้วก็กำลังแทงยอดใหม่นะครับผม งานกอสวยทั้งหมดเลย เป็นงานกอทั้งหมดนะครับ กำลังแตกยอดใหม่ขึ้นมาเห็นไหม กล้วยไม้เอื้องพวงหยกชอบร่มรำไรนะครับผมวัสดุปลูกก็กากมะพร้าวสับนะประมาณนั้น เนี่ยเป็นกอหมดเลย งานเป็นกอ ถามว่าทำไมงานเป็นกอถึงหายากใช่ครับผมงานเป็นกอหายากส่วนมากจะเป็นไม้กำเนาะอันนี้ก็จะเป็นกอกอหนึ่งประมาณครึ่งกิโลประมาณเนี้ยเนี่ยแล้วก็แทงยอดใหม่ขึ้นมา ไม่ตายแน่นอนครับ เขาจะแทงยอดใหม่ขึ้นมา เนื่องจากงานกอเป็นกล้วยไม้ป่าที่หายากส่วนมากก็จะมีแต่ไม้กำมาแล้วก็ไม้ซีกๆเนาะ งานกอผมขายในราคาเป็นกิโลนะครับผมเนื่องจากเขาออกดอกไปแล้ว ต้องเอาไปเลี้ยงเขาให้สวย เขาถึงจะได้เห็นดอกปีหน้านะครับ ดอกของเขาก็ที่เอาให้ดูตะกี้นี้อยู่ไหนเนาะ ดอกของพวงหยกเนี่ยครับเป็นกอสวย1 โลก็ได้เยอะพอสมควร งานกอแบบนี้นะ เอื้องพวงหยก <coughs> ผมขายกิโลละ1,000 บาท นะครับ กิโลหนึ่งได้เยอะครับ ผมเป็น2-3กอเลยแหละ นี่ดอก กิโลหนึ่งได้เยอะเลยเป็น2-3กอเลย นะ1 กิโลผมขาย 1,000 บาทส่งฟรีนะครับผม1 กิโลผมขาย 1,000 บาทส่งฟรี งานกอแบบนี้หายากครับ ส่วนมากก็จะเป็นงานมาแต่เป็นไม้ซีกเนี่ยเห็นไหมรากสมบูรณ์หมดเลย กอใหญ่แล้วก็กำลังแทงยอดออกมาเต็มเลยครับเห็นไหม แทงหน่อใหม่ขึ้นมาเต็มเลย คุณไม่ต้องห่วงว่าเขาจะตายครับเอาไป ด้วยเอื้องพวงหยกครับผมอัตลักษณ์ของเขาเนี่ยคือสวย ของเขาอะรูปต้นของเขาจะเหมือนหยกเห็นไหม จะใสๆเหมือนหยกเนี่ยครับ จะใสๆเหมือนหยกอย่างนี้เลย วางไว้เฉยๆก็สวยแล้วครับ เอื้องพวงหยกเนาะคือโคตรสวยเลยนะครับ ในราคาสุดคุ้มมากสำหรับ งานกอนะครับผมทำไมผมถึงขายราคาถูกกิโลละพันงานกอ เพราะว่าเขาออกดอกแล้ว ค่าส่งก็ประมาณ 200 กว่าบาทแล้วนะครับผมค่าส่งกับค่าแพ็คค่ากล่องเนาะ งานกอสวยๆแบบนี้ผมขาย1กิโล1,000 บาทนะครับผมให้เลยใครเอาไป3กิโลผมให้ 2,600 บาทส่งฟรี เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม โทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมหรือ 0934577611 นะครับผม น้องไพลินมาด้วย 0959418988 นะครับผมสำหรับเอื้องพวงหยกเอาไปแล้วหลายคนถามว่าจะปลูกยังไงวิธีการดูแลนะครับผมเนี่ยเป็นกอหมดเลย วิธีการดูแล นะครับผมได้เข้ามาประมาณ40กว่ากิโล วิธีการดูแลก็เอาไปเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องไปแยกกอเขานะครับผมเพราะงานอะไรที่เป็นมาเป็นกอเนี่ยไม้ป่าเนี่ยจะราคาสูงรับมาก็ราคาสูงแล้วครับอ่ะฮะ คุณก็เอาไปอย่างเงี้ยแค่เล็มรากรากผมก็แต่งให้แล้วแต่ผมเพิ่งแต่งรากเสร็จ คุณก็เล็ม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 เขาหน่อยพอเล็มเสร็จ เนาะ ก็เอาไปใส่กระถางปลูกกระถางก็จะมีวัสดุปลูกถ้าหาได้ก็จะเป็นเปลือกสนก็จะดีเพราะกล้วยไม้ชอบนะครับผมพวกมอสพวกอะไรที่เป็นเกี่ยวกับอะไรอะ ตัวพวกกระเช้าสีดาพวกนั้นนะคะที่เป็นวัสดุปลูกพวกนั้นนะถ้าหาได้ก็ซื้อมาตามร้านขาย ร้านขายต้นไม้เอาใส่กระถางค่ะปลูกต้นไม้ก็จะเป็นประมาณพวกถี่ๆกระถางปลูกกล้วยไม้จะเป็นโดยเฉพาะนะเอาใส่กระถางปลูกแล้วก็กาบมะพร้าวสับนะครับผมเอาลงปลูกเลยแล้วก็เอาถ่านนะครับผมเอามาโปะตรงข้างบนเพื่อให้เขาดูดความชื้นเนาะตรงนี้นะครับผม ปลูกเสร็จนะครับผมปลูกเสร็จเนาะปลูกเสร็จก็แขวนเขาไว้ในร่มรำไรเอาแขวนไว้ในร่มรำไรนะครับผมเป็นกอเนี่ยยิ่งจะสวยเวลาออกดอกปีหน้าแล้วแทงยอดขึ้นมาจะสวยมากๆเพราะงานมันมาเป็นกอครับผม งานมันมาเป็นกอปกติผมปล่อยเป็นกอละแบบ1,000-2,000เลยอะเพราะกอใหญ่คือสวยแบบเนี้ยแต่ด้วยความที่เขา ออกดอกแล้วอันนี้ต้องเอาไปบ่มเพาะเองนะครับผม เขาออกดอกแล้วผมก็ปล่อยในราคาที่ค่อนข้างที่ เอาไปแบ่งกันปลูกดีกว่าเพราะมันก็มาราคาแพงเหมือนกันเพราะกอพวกนี้กอนึงมาเป็นกอเราเป็น ราคาเยอะอยู่ครับแต่ผมก็ปล่อยไปในราคาที่ทุกคนแบ่งปันกันได้นะครับผม ตรงนี้เลยเอาแขวนไว้ในร่มลำไรเสร็จหลังจากที่ปลูกเนาะ ก็ฉีดปุ๋ยหน่อยปุ๋ยกล้วยไม้นะครับผมปุ๋ยกล้วยไม้ถ้าใครอยู่ตามบ้านนี่ขี้วัวนี่ก็กล้วยไม้ก็ชอบขี้วัวเหมือนกันเอาขี้วัวใส่ไปสักก้อนสองก้อนก็ได้หรือเอาขี้วัวไปแช่น้ำแล้วรดน้ำก็ได้ธาตุอาหารตรงนั้นขี้วัวกล้วยไม้บางตัวก็ชอบนะครับผมนี่กล้วยไม้พวงหยกก็ชอบ แล้วก็ใส่ปุ๋ยที่ปุ๋ยเคมีถ้ามีให้ใช้สูตรผสมสูตรเสมอ20 20 20ฉีดพ่นอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับผมเอื้องพวงหยกนะใครสนใจนะครับผมเอื้องพวงหยกเอารับไปปลูกคุณได้เห็นเป็นกอสวยแน่นอนปีหน้าดอกคงสะพรั่งสวยแน่นอนนะครับผมทักแชทหรือ add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์095นะครับผมหรือโทรมาได้เลยที่เบอร์095 941 8988นะครับผม095 941 8988 add ไลน์และทักไลน์มาได้เช่นกัน1กิโล 1,000 บาทส่งฟรีนะครับผม3กิโล 2,600 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมงานกอสวยๆแบบนี้ หลุดออกมายากครับ ที่ผมจะปล่อยในราคานี้นะเนี่ยกอสวยหมดเลยกอใหญ่สวยหมดเลยนะครับผม ยังไงทักมานะครับผมสำหรับท่านใดที่ต้องการเอื้องพวงหยกซึ่งมันหายากครับเห็นไหม กล้วยไม้มันดูแปลกแค่คุณเอาตั้งแขวนไว้มันก็ดูเก๋แล้วค่ะ อันนี้เป็นไม้ป่าหน้าแล้งเขาก็จะ เหี่ยวหน่อย พอเอาไปได้รับน้ำนิดนึงด้วยความที่เขาออกดอกเสร็จเนาะเขาได้รับน้ำนิดนึงเขาก็จะอวบขึ้นแล้วก็แตกยอดใหม่นะ ตรงนี้ ใครสนใจโทรมาได้เลยนะ1กิโล1,000 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม 3กิโล2,600 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม โทรมา add ไลน์ที่เบอร์ 0959418988 นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปแพ็คกล้วยไม้ส่งด้วย ส่งก่อนนะครับผมเพราะมีออเดอร์ค่อนข้างเยอะเนาะไม่ได้ ไปแต่ลงแต่สวนมะม่วงไม่ได้มาส่งให้ลูกค้าประมาณวัน 2 วันเพราะผมเปลี่ยนขนส่งด้วย ผมเปลี่ยนระบบขนส่งนะครับผมจากระบบไปรษณีย์ไทยมาเป็นของเคอรี่นะ ระบบขนส่งนะครับผมเปลี่ยนจากไปรษณีย์ไทยมาเป็นเคอรี่ส่งแบบด่วนนะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สุขภาพแข็งแรงครับ